สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ ลูกค้าทำการติดตั้งนะครับเป็น Daylight Audi Run Flat นะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะครับตามรถครับ อ่าตัวนี้จะเป็น Daylight Audi Run Flat นะครับจะวิ่งไล่เม็ดนะครับ อ่านี่นะเปิดฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นฉุกเฉินนะเป็น Turn Running นะเป็น Free วิ่งนะครับ อ่านี่นะปิดฉุกเฉินนะครับ ไฟเลี้ยว พร้อมอัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Raptor ห้าสิบห้า วัตต์นะพร้อมกรอบวงแหวนนะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะครับ อันนี้จะเป็นกรอบวงแหวนนะครับไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับ จะมีสูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวดูแสงหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ นอกตัวรถและในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ